รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่ที่ช่องเก้า MCOT HD แห่งนี้ เวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีเราจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิทเป็นเรื่องที่นำเสนอไว้หนึ่งตอนก่อนหน้านี้แล้วครับ เป็นกรณีตัวอย่างนะครับของผู้ป่วยท่านหนึ่ง ซึ่งเกิดอาการปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการมือสั่นมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว แต่ว่าเมื่อปวดทีไรก็อาศัยยาแก้ปวดพึ่งพาได้ทุเลาไป จนกระทั่งไม่นานมานี้เกิดครั้งรุนแรงปวดอยู่นั่นแล้วทานยาแก้ปวดก็ไม่หายไม่ทุเลาแถมยังวูบหมดสติอีกด้วย วันนี้คุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์นะครับ คุณหมอจักรีประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาอธิบายให้ฟังว่าสาเหตุที่เกิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วก็พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีอาการยังไง แล้วก็จนกระทั่งถึงขั้นการตรวจวินิจฉัย แล้วก็รักษาน่าสนใจครับ ไปติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
ก็สำหรับปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเนื้องอกในสมองจริงๆแล้วเนี่ยโรคเนื้องอกสมองเนี่ยหรือหรือภาษาทั่วไปเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น brain tumor นะครับก็ปัจจัยเสี่ยงจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของของเนื้องอกสมองที่มันเกิดขึ้นเนื้องอกสมองเนี่ยจริงๆแล้วในสมองก็แบ่งเป็นสองประเภทคือเนื้องอกสมองชนิดธรรมดานะครับก็คือเนื้องอกทั่วๆไปกับเนื้องอกสมองที่ที่เป็นเป็นมะเร็งนะเป็น malignant form นะฮะก็พวกนี้ความแตกต่างของมันก็คือมันก็จะโตมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยปัจจัยเสี่ยงจริงๆแล้วเราไม่ทราบว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรแต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันเกิดจากพันธุกรรมนะฮะเป็นกรรมพันธุ์แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นพันธุกรรมก็คือเป็นพ่อแม่แล้วลูกจะต้องเป็นเช่นนั้นในบางครั้งเนี่ยมันมันอาจจะเกิดอีก สองถึงสาม ชั่วอายุคนถึงจะเกิดสักครั้งหนึ่งนะแต่เราก็เชื่อได้ค่อนข้างสูงว่ามันเกิดจากพันธุกรรมเป็นหลักเคสของคุณฉัตราเนี่ยเขาเขามีอาการปวดศีรษะนะครับแล้วก็มีอาการมือสั่นในวันที่ผมตรวจเจอเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดศีรษะค่อนข้างมากนะครับปวดมากแล้วก็มีอาการมือสั่นที่อย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่แกยังไม่มีอาการอ่อนแรงนะฮะเมื่อเราไปตรวจพบเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเราตรวจเจอว่ามันมีเนื้องอกสมองอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญนะเป็นตำแหน่งที่ควบคุมแขนขาข้างตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเคสในในเคสนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีเนื้องอกที่สมองด้านขวา นะครับ ก็เลยมีอาการมือสั่นข้างซ้ายนะซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ควบคุมแขนขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในช่วงแรกของการเตรียมการผ่าตัด จึงมีความสำคัญค่อนข้างสูงนะครับ ต้องอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจว่าการผ่าตัดมีความเสี่ยงต่อการที่มันจะเกิดอาการอ่อนแรงหรืออัมพาตซีกซ้ายซีกหนึ่ง นะฮะมีโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาเรื่องเลือดออก มีโอกาสที่จะเกิดการสูญเสียฟังก์ชันของการความจำมี memory loss ได้หรือว่าอาจจะเกิดภาวะชักกระตุกได้นะครับเนี่ยในขั้นตอนการเตรียมการในผู้ป่วยรายนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ
ในเบรกต่อไปนะครับคุณหมอจักรีจะมาอธิบายให้ทราบว่าในขั้นตอนของการบำบัดรักษาที่จะต้องผ่าตัดนั้นมันมีอะไรอย่างไงในรายละเอียดบ้างพักสักครู่เดียวครับ
สำหรับในเทคโนโลยีการรักษาที่นำมาใช้ในผู้ป่วยในรายนี้นะครับผมได้ดูภาพเอ็กซเรย์ของผู้ป่วยเนี่ยก็พบว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเนื้องอกชนิดดีมากกว่าเนื้องอกชนิดร้ายเราเราพูดจากประสบการณ์เราพูดถึงประสบการณ์แล้วก็เราพูดถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ก็ดูจากภาพเอ็กซเรย์เนี่ยผมเตรียมการตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องมีการเสียเลือดค่อนข้างเยอะเพราะว่าพอทำการฉีดสีในภาพเอ็กซเรย์ปรากฏว่า มันมีหลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงตัวเนื้องอกค่อนข้างเยอะหลายเส้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดเนี่ย แลกกับความผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยคนไข้ก็จะเสียเลือดปริมาณมากนะครับก็เลยต้องเตรียมการให้ดี นะครับสำหรับเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในรายนี้ผมก็ก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า pre-op embolization คือการลดการสูญเสียเลือด ก่อนการผ่าตัด นะครับด้วยเทคนิคของมันก็คือไปอุดหลอดเลือด ในตำแหน่งที่เป็นเขาเรียกว่า capillary base ก็คือตำแหน่งที่มันควบคุมให้เลือดไปเลี้ยงเนื้องอกเลยนะครับไม่ได้อุดหลอดเลือดตอนต้นอุดหลอดเลือดที่ตำแหน่งของเนื้องอกเลยนะฮะเพื่อจะลดการสูญเสียเลือดในระหว่างการผ่าตัดหลังจากห้ามเลือดแล้วเนี่ยเนื่องจากเนื้องอกมันมีชีวิตนะครับมันมีความสามารถที่มันจะดึงหลอดเลือดเข้ามาใหม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหลังจากเราหลอดเลือดปุ๊บเนี่ยเราต้องเตรียมการก็คืออีก สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเราต้องดำเนินการผ่าตัดทันที นะครับเพื่อป้องกันการเกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ของเนื้องอกเองสุดท้ายผลลัพธ์ของของผู้ป่วยในรายนี้นะครับก็ สิ่งที่ผม concern ก็ก็คือผู้ป่วยในรายนี้จริงๆแล้วหลังจากผ่าตัดปุ๊บเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยผู้ป่วยก็กลับมาปกติละนะฮะจากเดิมที่มีอาการปวดศีรษะเป็นระยะเวลาสิบปีก็ไม่ไม่ปวดหัวแล้วจากที่มีอาการมือสั่นของของซีกซ้ายก็ไม่สั่นแล้วนะครับผู้ป่วยเนี่ยทำอาชีพเป็นหมอฮะเขาก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับแล้วก็ก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังในผู้ป่วยรายนี้ก็คือถ้าเขาเริ่มมีอาการเช่นเริ่มมีอาการมือสั่น เริ่มมีอาการอ่อนแรงของแขนขาซีกตรงข้ามนะหรือว่าเริ่มมีการปวดศีรษะซ้ำเนี่ยนะครับก็ต้องรีบกลับมาพบแพทย์ ในทางกลับกันในส่วนที่ของแพทย์เองเนี่ย นะครับสิ่งต่อให้ผู้ป่วยไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะก็ผู้ป่วยในรายนี้ก็ควรจะได้รับการเอ็กซเรย์ซ้ำอย่างน้อยๆทุกหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วแต่กรณี
วันที่ผมฟื้นขึ้นมาโอเคแน่นอนเรามีสติในวันนั้น เราไม่ทราบหรอกว่าเวลาผ่านไปแล้วแค่ไหนแต่เรามีสติพอที่เราจะตอบคำถามและมี response ที่ดีกับคุณหมอกับญาติกับอะไรต่ออะไร หลังจากที่ผมผ่าเสร็จคือวันที่สิบเอ็ดนะครับผม discharge วันที่ยี่สิบสาม ผม spend อีกประมาณสิบสองวันในโรงพยาบาลเพื่อพักฟื้นด้วยมาตรการที่เขามองว่าผ่าสมองเนี่ยคุณควรจะต้องอยู่เป็นเดือนถูกไหมฮะ แต่มันเป็นสิบสองวันที่ผมรู้สึกว่า มันเหมือนได้ได้เอาเอาตัวเนื้องอกออกไปจากสมองแล้วเรารู้สึกว่าเราโล่งขึ้นฝากถึงคุณหมอจักรีและคุณหมอจักรณีนะครับ การผ่าตัดครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่า เขาทุ่มเทกับ กับชีวิตผมมากนะครับ มันมากกว่าคำว่าแพทย์ไปละ มากกว่าคำว่าหน้าที่ผมว่ามากกว่าคำว่าพี่น้องด้วยซ้ำไป นะครับเขา follow up เรานะครับ เขามาหาเราเขามาราวเราเขามาถามเราถามไถ่ถึงอาการคือจะใช้คำว่ายังไงอะ ผมผมเป็นหนี้บุญคุณเขาเป็นหนี้ชีวิตเขาแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผม discharge ไปเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ในในสื่อโซเชียลของผมเนี่ย Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมว่าน่าจะน่าจะเป็น หลายๆสิบคอนเทนต์เนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคุณหมอสองคนนี้เลย มันกลายเป็นคำขอบคุณของคุณหมอสองคนนี้นะครับว่าแบบเหมือนเขาให้ชีวิตใหม่กับผมแล้วกันแล้วก็ ทำให้ผมยังมีชีวิตอยู่ ครับ
โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีกรณีตัวอย่างอื่นๆนะครับ ที่จะทยอยนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทราบในหลากหลายความไข้ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ เรื่องร้ายกลายเป็นเบาไปได้นะครับติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า MCOT เอช ดี แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธครับบ่ายโมงห้าสิบนาทีเราเจอกันวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ